สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวหาดแม่รำพึงนะครับ นี่ครับตอนสายๆนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็เงียบเหงานะครับ จุดชมวิวนะครับโขดหินถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ ยามเช้าเลยครับ นี่ด้านหลังจะมีเขานะครับ นี่ครับป้ายนะครับ หาดแม่รำพึง เดี๋ยวเราไปดูป้ายกันครับ นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชม เอฟ ซี ตะเลิศจะไม่เชื่อนะครับ ว่าหาดแม่รำพึงนะครับ นี่ คลื่นแรงครับนี่ นี่นะครับ หาดแม่รำพึง ต้นมะพร้าวครับ นี่ครับอุทยานแห่งชาติ แหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็มีโขดหินนะครับ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ ตะเลิศถ่ายไว้นะครับ ตอนเช้านะครับ อันนี้ก็ตอนสายนะครับนี่ครับ นั่นนะครับที่ถ่ายรูปกันนะโขดหินนะครับ สวยงามครับสวยงาม แนวต้นสน ต้นมะพร้าวครับ ทะเลครับเป็นสีครามนะคลื่นละแรงหน่อยครับนี่ครับ เขาสายแล้วคลื่นแรงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็น กำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ นี่ครับ ภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ครับช่องตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ ทะเลตอนสายนะครับ